ถือไปหน่อยถือไปหน่อย
เดี๋ยวอะไร
ต้องแก้หน้าให้พี่
โอ้ โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวหนักต้นตีนเลยนะฮะ กินไม่ขี้เลยนะ เออ กูอีกแล้วเหรอ โอ้ยพวกมึงนี่ขี้เยี่ยมออกมากู
กรรมการทำดิ
อืมอืมเดี๋ยวนะ มาเอาถอยที่ถอยไปนู้น
กูอยู่ฝั่งนี้
เออเออ
อ้าวคนหายไปไหนหมดเนี่ย
อยู่ทางนี้
โอ้ยแล้ว
โอ้ย โอ้ยเหนื่อยจังวะวันนี้ เอาขึ้นมา
เราถุงน่องน้องลื่น
ไอ้เหี้ยคุณรู้ว่าช้างตกมันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้องมันโดนแล้ว ใครอยู่ที่ตุ่มตรงเนี้ยคุณนึกมาเอาแล้ว โอ้โห นึกว่าอยู่ยุทธยามนี่ ลานพันเนี่ยเต็มหน้าเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาคู่กระโดดขึ้นขาคู่ลงขาคู่ขาคู่
ขึ้นทีละขาขึ้นทีละขาอืมโอ้ย โอเค
มึงเดี๋ยวจะนั่งก่อนดิกูจัดให้คนกูก่อน
โอ้ย เอ๊ะ จะไว้ดีนะเดี๋ยวจะผิดพลาดได้นะ มึงขึ้นธรรมดาก็ได้ไม่ต้องกระโดดหรอก โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ย
ขยับมาขยับมา
โอ้ โห มึงไม่ต้องจับใครแล้วนะ เข้าใจป่ะ
นี่ต่อยแล้วต่อยแล้ว
อ้าว อะไรถอยออกกรรมการขึ้นแย่ ถอยไป เสียงอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บมา เสียงอะไรสีปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บมา เสียงอะไรวะ
ผ้าผ้าเนี่ยผ้าเนี่ย
ไม่ว่าไปแล้วเสียงภาพไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไง เมื่อกี้เสียงสีปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเลย
อ่า
นักมวยพกกันด้วยครับ ใครเลววะ
มึงกันเลย
กรรมการขึ้นดิ เออ
เออ เออเทคโนครับ ไปจับ ไอ้แน็ก ไอ้แน็ก นักมวยต้องแข่งกันจับ โอ้โห มึงไปจับครับ พวกไอ้แน็ก
ไม่ได้ กระจับที่นี่ไม่มี
มึงอะไรสีปึ๊บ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 
นี่สงสัยนะ
เช็ค เช็คนมอย่างเดียวนมอย่างเดียว
เออเช็คนมเดี๋ยวพอ
ใส่กระจับมาไหมครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่กระจับไม่ใส่
ไม่ใส่นะครับ
ใส่แต่
จริงไหมครับนะครับ
ลงมาได้แล้วมึงอ่ะไอ้ที่หาย
ครับผม เออ
ลงดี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  มึงนี่นะ
ทำไมกูถึงแบบทำบุญไม่ขึ้นนะ ต่อไปยกที่สองขอเชิญป้าย สนับสนุนโดยจีนฟู้ด ชุดดีป้ายดีแต่คนใส่สกปรกนะครับ เป็นการถือป้ายยกที่สองเป้ง เริ่มได้
หัวหน้า
เอาไม่น่าเชื่อครับผม
หัวหน้า
ทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องปัญญาอ่อนทั้งคู่
หัวหน้าจ๋า
เก่งแต่ซ้อมมึงสองคน
ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมดันลิง
ไม่ถามว่าเจ็บตรงไหนเหมือนโดนงวงฟาดหน้า สุดยอด รอบนี้คุณบรรจัน ชนะยกที่สองครับผม
ทำไงดีอะ
ยกที่สองได้แล้ว อีกยกเดียวครับ
อีกยกหนึ่ง
อีกยกหนึ่งครับตัดสินนะ
กำลังใจกำลังใจ
เดี๋ยวผมครับ พร้อมครับผม
เอาเลยสู้ๆ เราสู้เขาได้อยู่แล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยเหมือนงวงอ่ะ กูนึกถึงตอนช้างหิวกล้วย ไม่เกี่ยวข้อหาเลย นี่ถ้ากูเป็นเครือไอ้เหี้ยแดกหมดตัวเลย
ก็น้องมือไม่ว่างขา ยาวกว่า ได้
รู้แล้วใจเย็น ก็นั่งแล้วไง
ใช้ step พี่ step อะใช้ใช้ step หน่อยพี่ ต่อยอะต่อยอะ
โอ้ย โอ้ยชีวิตกูเนี่ย เออ
ฮุกขวาฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต
นี่ขานักมวยมึงนี่เข้าคางเลยนะ